นี่นะคะ อยู่ท่ามกลางป่าหญ้านะคะ ก็เห็นดอกไม้สวยดีก็เลยจอดนะคะ จอดชม โอเค <laughs> ความ ความพยายามอยู่ไหน ความพยายามอยู่นะ อยู่ที่นั่นนะคะ นี่คือดอกไม้นะคะ สวยเนาะ สวยมากเลยอะ อยากเอาไปปลูกที่บ้านน่ะ หมายถึงว่าอยากเอาไปปลูกที่เมืองไทยอะ สวย สวยมากเลย ดูสิ ขึ้นเต็มไปหมดเลย วันนี้แดดดีนะคะ แล้วก็อากาศร้อนประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศานะคะ ก็ไม่หนาวแล้วก็ลมไม่มีนะคะ วันนี้ ก็จะมี อ่า ผู้คนออกมาเดินเล่นกันเยอะแยะนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานอะไรประมาณเนี้ย ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ อันนี้คือสีม่วงสวยมากเลย โอ้ย อยากเอาไปปลูกที่บ้าน อยากเอาไปปลูกที่ประเทศไทย ไม่รู้ว่ามันเป็นเม็ดหรือว่ามันเป็นอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือต้นมันเตี้ยนะ ต้องนั่งถ่ายเนาะ นั่งดีกว่าเนาะ เออ มันจะได้ดูใกล้ชิดธรรมชาติเดี๋ยว มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ แต่ว่าเข้าไปใกล้มากไม่ได้ เดี๋ยวผึ้งต่อยนะคะ หอมนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอม แต่ไม่รู้ไม่กล้าจับนะคะ กลัวมันคันนะคะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ เผื่อต้นไม้มีพิษมันก็จะแย่กับเรานะคะ ก็คือมันงอกแต่ตรงเนี้ย ที่อื่นมันก็ ก็มีแหละแต่ประปราย แต่ว่าตรงเนี้ยสงสัยดินดีละมั้ง มันเลยงอกเฉพาะตรงนี้นะคะ เดินมาเจอพอดี เยอะมาก เป็นทุ่งเลย เออ เดินดูดีกว่า แต่สีชมพูอะมีน้อยมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู สวยไหม กระเป๋าก็วางไว้ตรงโน้นนะคะ ไม่กลัวหายนะคะ เพราะว่าไม่มีคน <laughs> สวยมาก ดูสิ ฉันเป็นอะไรที่โรคจิตชนิดหนึ่งนะคะ ฉันเห็นดอกไม้แล้วฉัน ยิ่งกว่าเห็นทองอีกค่ะ เห็นดอกไม้อะค่ะ มีความสุขมากถ้าเห็นดอกไม้นะคะ ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะคะ จะพาไปดูสีชมพู สีชมพูมีน้อยมาก ทั้งป่ามีอยู่สองต้น คือทั้งป่ามีชมพูอยู่ต้นเดียวนะคะ สองต้นนะคะ โอ้ขอโทษ ขอโทษ ผมไปเกี่ยวนะคะ ขออภัย ขออภัย นี่นะคะ สีชมพูกำลังบานหน่อยๆนะคะ ชมพูอ่อนนะคะ สวยเนาะ หอม สีชมพูก็ไม่หอมเท่าสีม่วงนะ หรือว่าจมูกเราเป็นหวัด <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ แต่สีม่วงจะหอมกว่านะคะ เดินดูนะคะ สวยมากดูแม่เจ้าอะไรจะสวยขนาดนี้ เต็มเลยเป็นป่าเลย เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ แต่ไม่ใช่ลาเวนเดอร์ <laughs> เขาเรียกถ้าใครรู้ว่าชื่อดอกอะไรก็ รบกวนบอกด้วยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ชื่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เดินเล่นนะคะ มาเดินออกกำลังกายอีกแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็ มาเจอป่าดอกไม้สีม่วงนะคะ ซึ่ง ขึ้นโดยทั่วไปในประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็ เห็นว่ามันสวยดีก็เลย จะมาถ่ายให้ คุณผู้ชม ดูกันนะคะว่า สวยแค่ไหนนะคะ สีชมพูอ่ะค่อนข้างจะ เกิดน้อย <laughs> ไม่แน่เหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม เออทั้งป่ามีแต่สีม่วงนะ สีชมพูด้านเกิดนิดนึงนะ แต่ก็สวยนะคะ อ่า ท่านผู้ชมชอบสีไหนคะ ระหว่างสีชมพู กับสีม่วงนะคะ สีม่วงก็สวยนะ เออ สีชมพูก็หวานแหววหวานแหววอะไรประมาณนี้ แต่เสียดายนะ เกิดน้อยไปหน่อย อ่า จะดูรอบๆนะคะ เป็นคนโลกสวยนะ ชอบอะไรสวยๆงามๆอย่างเช่นดอกไม้นะคะ ธรรมชาติ สวยไหมคะ ถ้าสวยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีแรงนะคะ และกำลังนะคะในการ เดินไปหาถ่ายคลิปดอกไม้สวยๆแบบนี้มาให้ชมนะคะ ดูสิคะ สวยมากนะคะ อยากเอาไปปลูกที่ไทยจังเลย สวยไหมคะ ถ้าสวยฝากแชร์ด้วยนะคะ สวยไหมคะ ถ้าใครรู้จักชื่อก็รบกวนบอกชื่อด้วยนะคะ ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ สีม่วงนะคะ มีสองสี สีชมพูกับสีม่วง แต่ว่าป่านี้นะคะ สีชมพูน้อยไปหน่อยเหลือแต่สีม่วงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะคะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ สวยมาก ต้นอะไรนะ ดูสีชมพูมีนิดเดียว หลงไหลในธรรมชาติของฟินแลนด์นะคะ ที่ไทยก็มีดอกไม้สวยเยอะมาก แต่ฉันทำไมไม่ไม่ไปเดินถ่ายนะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจ อ๋อ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ที่ฟินแลนด์อากาศไม่ร้อน ก็เลยเออเดินมาถ่ายชิลๆได้ นี่คือข้อแตกต่างนะคะ สวยมาก สวยจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเดินถ่ายดอกอื่นๆต่อไปนะคะสำหรับป่านี้ไว้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้ชมรอบๆบริเวณนี้นะคะ มาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้นะคะ สวยไหม นี่คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ริมทางนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ของชาวบ้านนะคะ ดอกไม้ริมทาง ตามที่ขึ้นตามป่าหญ้าโดยทั่วไปนะคะ สวยไหมคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ มีสีชมพูและสีม่วงนะคะ แล้วก็มีสีม่วงปนขาวด้วยนะคะ สวยไหมเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ ให้ดูรอบๆมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ สวยไหมคะ ดอกไม้นะคะ สีม่วงกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ วันนี้อากาศเป็นใจมากเลยนะคะ ลมก็นิดหน่อยนะคะ หนาวก็ไม่หนาวนะคะ แดดก็ดีมาก บรรยากาศเป็นใจมากเลยค่ะ ก็เลยมานั่งเล่นที่ เอ่อ มาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นนะคะ แล้วก็มาเจอดอกไม้นะคะ ก็เลยมานั่ง มานั่งเล่นที่สนามหญ้านะคะ ป่าหญ้านั่นแหละ ไม่ใช่สนามหญ้านะคะ แต่เสียดายนะคะ มันมีสองสี มีสีชมพูด้วย แต่ว่าสีชมพูอ่ะ มันไม่ขึ้น มันขึ้นน้อยก็เลยไม่อยาก เออ เอามานะคะ อันเนี้ย ไม่ได้ไปขโมยของใครนะคะ มีขึ้นโดยทั่วไปนะคะ มีขึ้นโดยทั่วไปนะคะ ที่ป่าฟินแลนด์นะคะ ตรงไหนมีหญ้า ตรงไหนมีดินขึ้นหมดเลยนะคะ ดอกสำหรับดอกชนิดนี้นะคะ ถ้าใครรู้จักชื่อก็ช่วยบอกด้วยนะคะ ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ ชอบมากเลย แต่ชอบสีชมพูมากกว่า สีม่วงก็สวยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครรู้ชื่อช่วยบอกด้วยนะคะ ถ้าใครอยู่ เคยมาฟินแลนด์แล้วอยู่นานหลายปีแล้วรู้จักชื่อก็บอกด้วยนะคะ ว่าชื่อดอกอะไรนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ไปเดินถ่ายมายังไม่รู้จักชื่อสักดอกเดียวเลยค่ะ ก็เห็นมันสวยดีก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย